เมื่อวันที่ 24 ตุลาคมที่ผ่านมานายวิทยากรมณีเนตร อธิบดีกรมการค้าภายใน ได้มอบหมายให้นายกรณิต โนนจุ้ย รองอธิบดีกรมการค้าภายใน ติดตามการจัดงานธงเขียวราคาประหยัดในระหว่างวันที่ 24-25 ตุลาคม ณ สหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้า ธ.ก.ส. จังหวัดนครศรีธรรมราชจำกัด ภายใต้แนวคิดนะคะปุ๋ยถูกยาดีต้องที่ธงเขียว เพื่อร่วมขับเคลื่อนภาคเกษตรไทยให้แข็งแรงและยั่งยืนหวังลดต้นทุนการผลิตให้เกษตรกรในพื้นที่ โดยเฉพาะผู้ปลูกปาล์มน้ำมัน ยางพารา และผลไม้เศรษฐกิจอย่างทุเรียนและมังคุด ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนตามนโยบาย Quick Big Win ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นางศุภจี ที่เน้นการดูแลสินค้าเกษตรและลดต้นทุนการผลิต โดยการจัดงานในครั้งนี้นะคะ ได้รับความร่วมมือจากภาครัฐภาคเอกชน และภาคีเครือข่ายหลากหลายภาคส่วน โดยมีไฮไลท์นะคะคือการจำหน่ายปุ๋ยเคมี 6 สูตรยอดนิยมในราคาพิเศษนะคะ พร้อมส่วนลดสูงสุดถึง 200 บาทต่อกระสอบ และยังได้มอบคูปองส่วนลดนะคะ 50 บาทสำหรับซื้อสารเคมีเกษตร เช่นยาฆ่าแมลงนะคะ และยาปราบศัตรูพืช เพื่อให้เกษตรกรสามารถบริหารต้นทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วยนั่นเอง
วันนี้นะครับกระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าภายในนะครับร่วมกับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับโดยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็พาณิชย์จังหวัดนะครับรวมถึงส่วนราชการแล้วก็สหกรณ์การเกษตรนะครับก็ได้จัดกิจกรรมธงเขียวนะครับลดค่าปัจจัยการผลิตให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับซึ่งได้มีการจัดมาแล้วทั้งหมด 8 ครั้งนะครับในวันนี้เนี่ยก็มีการจัด เพื่อที่จะลดค่าครองชีพตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับลดค่าปัจจัยการผลิตของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่าน รัฐมนตรีเนี่ยได้มอบหมายให้กรมการค้าภายในเนี่ยได้จัดกิจกรรมธงเขียวต่อเนื่องนะครับในจังหวัดแหล่งผลิตนะครับสินค้าเกษตรที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นข้าวมันสำปะหลังข้าวโพดนะครับรวมถึง ภาคใต้ของเรานะครับซึ่งในวันนี้นครศรีธรรมราชก็เป็นแหล่งเพาะปลูกมังคุดนะครับที่สำคัญนะครับรวมถึงข้าวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นรวมถึงส้มโอด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย โครงการธงเขียวของเราเนี่ยต้องการที่จะลดปัจจัยการผลิตนะครับให้เกษตรกรที่เป็นสมาชิกของสกต.นะครับ ลงทะเบียนกับสหกรณ์การเกษตรนะครับได้ลดค่าปัจจัยการผลิตเนี่ยคนละ 1,000 บาทคนละ 1,000 บาทก็คือกระสอบหนึ่งนะครับ200 บาทแล้วก็ได้ทั้งหมด5กระสอบนอกจากนั้นเนี่ยยังมีการลด ยาปราบศัตรูพืชอีก50 บาทต่อชิ้นนะครับเพราะฉะนั้นโครงการนี้ถือว่าเป็นโครงการที่ช่วย ลดรายจ่ายให้กับพี่น้องเกษตรกร เนื่องจากปีนี้เนี่ยเรามองว่าสินค้าเกษตรนะครับแต่ละปีเนี่ยอาจจะมีการผันผวนนะครับ มีทั้งราคาดีเป็นบางช่วง แล้วก็บางช่วงราคาตกต่ำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านศุภจีนะครับ ได้มอบหมายให้กรมค้าภายในประสานกับทางจังหวัดนะครับ แล้วก็ท่านพาณิชย์จังหวัดได้แจ้งมาความประสงค์นะครับว่าต้องการที่จะมีธงเขียวนะครับควบคู่กับธงฟ้านะครับธงฟ้าเป็นการลดค่าครองชีพนะครับ ซึ่งมีการติดตามดำเนินการมาตลอดแต่ธงเขียวเนี่ยครั้งนี้เป็นครั้งที่ 8 ที่นครศรีธรรมราช เป็นการนำผู้ประกอบการทั้งหมด 25 รายจาก 5 สมาคม นะครับที่เกี่ยวกับปุ๋ยเนี่ยเข้ามาร่วมกันลดปัจจัยการผลิตให้พี่น้องเกษตรกรนะครับ ซึ่งก็ถือว่าทุกแบรนด์นะครับ ได้รับการตอบรับอย่างดีจากพี่น้องเกษตรกรนะครับ เป็นแบรนด์ที่ มี ความนิยมสูงนะครับ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ ระดับประเทศทุกแบรนด์นะครับ แล้วก็สูตรที่ใช้เนี่ยเป็นสูตรที่เหมาะสมกับพี่น้องเกษตรกร โดยเฉพาะวันนี้เนี่ยได้จัด 6 สูตรนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนครศรีธรรมราชโดยเฉพาะนะครับ ซึ่งก็ถือว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องเกษตรกร เราคาดการณ์ครับว่าต่องานนะครับ จะมีการซื้อปุ๋ยเนี่ยประมาณ 6,000 กระสอบนะครับ ก็สามารถลดปัจจัยการผลิตได้เนี่ยประมาณล้านกว่าบาทนะครับ ก็ถือว่าตัวเงินล้านกว่าบาทที่ไม่ได้ออกจากกระเป๋าพี่น้องไปเนี่ยก็สามารถที่จะไปกระตุ้นเศรษฐกิจได้ต่อนะครับ ซึ่งก็สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลในการลดรายจ่าย แล้วก็เพิ่มรายได้พี่น้องเกษตรกรนะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับพี่น้องเกษตรกรในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ทุกอำเภอนะครับ ถ้าสนใจขอให้รีบมานะครับเราไม่อยากเอาปุ๋ยกลับนะครับ เราอยากที่จะให้พี่น้องเกษตรกรซื้อปุ๋ยอย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็ได้รับทราบมาจากท่านรองผู้ว่าและท่านพาณิชย์จังหวัดนะครับ แล้วก็ส่วนราชการนะครับว่าอยากให้มาจัดอีกในอำเภออื่นๆนะครับ ซึ่งเรามีความยินดีนะครับกระทรวงพาณิชย์ ก็ได้มอบหมายให้สำนักงานพาณิชย์จังหวัดนะครับ ติดตามทุกประเทศนะครับ ว่ามีความต้องการธงฟ้า เมื่อไหร่อย่างไร แล้วก็ธงเขียวเมื่อไหร่อย่างไร อย่างธงฟ้าที่นครศรีธรรมราชก็จะมาจัดปลายปีนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ถือว่าก็ทำควบคู่กันไปลดค่าใช้จ่ายค่าครองชีพ และลดค่าปัจจัยการผลิตให้พี่น้องเกษตรกรด้วยครับ